สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะมาเรื่องคุณยายรถเข็นเด็กนะคะ กลับดึกอีกแล้วเราโดนดุแน่ๆ เล่นกรุงกริงกรุงกริงไหม กริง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  กริง อ้าว กุ้งกิ้งตกพื้นแล้ว เดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะคุณยาย โอ้ ขอบใจนะแม่หนู กรุงกริงกรุงกริงอยู่นี่แล้วจ้าหนูน้อย พาง มีหัวกะโหลกทารกอยู่ในนั้น กึก เธอเห็นลูกของฉันแล้ว ทำไมต้องกรี๊ดแบบนั้น หา รังเกียจลูกน้อยที่น่ารักของฉันอย่างนั้นเหรอ ตึก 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 หยุดเดี๋ยวนี้นะนางหนู ฟุบ ยายคนนี้ต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ ไปหลบอยู่ที่ไหน โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรกัน ต้องแจ้งตำรวจ ฮะ แบตหมดงั้นเหรอ ไม่นะ ทำไมต้องตอนนี้ด้วย กรูด กรูด หัวกะโหลกนะ แล้วยายโรคจิตคนนั้นล่ะ หาฉันอยู่เหรอ คิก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  ฝึบ พูดเป็นเล่นหน้า ชิโกะ จริงๆนะ คนแถวนี้เขาก็รู้กันหมดแหละ หัวกะโหลกนั่นเป็นของลูกคุณยาย คนนั้น ตอนเกิดมามีหน้าตาน่าเกลียด ใครเห็นเด็กคนนั้นก็ทำท่าทางรังเกียจทันที แต่สำหรับคุณยายก็คือเด็กที่น่ารักที่สุดในโลก อยู่มาวันหนึ่ง เด็กคนนั้นก็ป่วยและเสียชีวิต คุณยายเสียใจมากกินอะไรไม่ได้ ลูกรักของแม่ ลูกจ๋า เธอเอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายจนเสียสติไป เธอเอาศพลูกใส่รถเข็นแล้วเข็นไปเข็นมาทั้งวัน1 ปีผ่านไปภรรยาผู้ใหญ่บ้านเห็นศพที่เน่าอยู่ในรถเข็นเธอร้องโวยวาย เสียสติไปแล้วยังไง ฉันจะไม่ยกโทษให้คนที่ว่าร้ายลูกฉัน เธอเข็นรถเข็นชนภรรยาผู้ใหญ่บ้านอย่างแรงแล้วหายตัวไป เวลาผ่านไป50 ปี ลือกันว่าตอนนี้เธอกลับมาที่หมู่บ้านแล้ว กลายเป็นยายแก่ๆแต่ยังเข็นรถเข็นอยู่ วิธีเดียวที่จะรอดจากคุณยายเข็นรถเข็นเด็กก็คือ ถ้าเห็นลูกของเธอแล้วห้ามกรีดร้องเด็ดขาด ใจไม่ดีเลย หวังว่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะ เรายิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วย เฮ้อ โถช่างน่าสงสารอะไรเช่นนี้ ลูกรักของแม่ คือว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ จริงหรือคุ้นๆจัง พาง ลูกฉันไม่ยอมกินข้าวน่ะ คุณยายรถเข็นเด็ก ไม่กรี๊ดแสดงว่าไม่ตกใจสินะ ลูกของฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ไม่เคยเห็นเด็กคนไหนน่ารักเท่านี้เลย เกือบหลุดปากร้องกรี๊ดแล้วเรา เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะกลับบ้านสักที ติ๊งตอง ติ๊งตอง เอ๊ะ ทำไมกลับช้าจังล่ะคะ อะ เธอบอกลูกฉันน่ารักเลยพามาเล่นด้วย ลองอุ้มดูสิแม่หนู ขยักขยง ฉันนึกอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วเธอเองก็ ไม่ต่างอะไรจากคนพวกนั้นหรอก มับ ก็จบไปแล้ว กับเรื่องคุณยายเข็นรถเข็นใช่ไหมวะ <laughs> ก็ประมาณนั้นอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องคุณยายเข็นรถเข็นนะ ช่วงนี้ต้องรีบอัดคลิปไว้ก่อน เนื่องจากต้องไปเข้าค่าย ถ้าภาพไม่ชัดก็ขออภัยนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ให้ก็ได้นะคะ ยังพากย์ไม่เก่งแล้วค่ะ แค่ฝึกค่ะ บ๊ายบาย